เมนูลาบปลานะครับ ลาบปลาคัง พ่อค้าหน่อยกำลังทำ
โอ้อันมันเบิดพอดีว่ะ
ไล่เบิด
ปลาร้า
ของแสบ
ของแซ่บเลย
ลาบปลาเครื่อง
ครึ่ง
ปลาเครื่องปลาเครื่อง
เหมือนปลานิ่นนะ
เออโอ้นี่ปลาเครื่อง ปลาเครื่องกระแสบ
ใส่ข้าวคั่วลงไป
ใส่กับขัวลงไป
หอม
หอมแบบไหน
หอมบ่
พักสิหรือว่าหอมแบบหอมข้น
นี่หอม นี่หอมนะครับ
หอม
ขอเกลือกัน
หัวหอม
ผู้สาวแต่งงานปลาก็เลยไปซอยหอมอยู่หลังครัว
ให้ที่นี่
ไอเลยบ่นี่
โอ้โห
ซื้อซื้อเอาน้ำตาก็ไหล ที่ไหนได้ ซอยหอม
ซอยหอม
<laughs> บ่ได้ให้ย้อนว่าผู้สาวแต่งงานเด้ <laughs> บ้านเขาห้องไปซอยงานเขานะ เขาเข้ามาบ่นี่ ว้ายหมอนี่โอคากับผู้สาวบ่วะ
ลุงได้ชื่น อีนึงได้ชื่นก่อนเจ้าบ่าวผมแล้ว เอาจริง
<laughs> แม่นว่าเดี๋ยวนี้ลุง
เออ วันใน วันแต่งพอดี
คือคักแท้วะ
ทีนี้ไฟในห้องมันไม่ติด
เออ
แต่มันก็ชอบกับเรามาก่อนนั่นแหละแต่พ่อมันเสียพ่อมันว่าเรามีเมียแล้ว
ห้องลุง ห้อง
พ่อมันไม่ชอบ
ห้องลุงเป็นซ่อมอยู่บ่
เออหลอดไฟไม่ติดในห้อง
ว่าจะกี่ลุงเราก็รอเนาะ
ให้ให้ลุงไปนั่นไฟให้เนี่ย
โอ้ย ว้าย ธรรมดาในตอนเราเป็น
แม่นอนอยู่บนเตียงเก่ง
อืม
นอนบนเตียงเอาเอา
ให้ไม่ท่ายเขา
เออเอาตีนมาเขี่ยเป้ากางเกงลุงเนาะ
ว่า
ไว้ทื่นแม่งก่อนจะบ่าวเอง
เออ
วะวาบเลยแหละ
คักแต่ว่า
ทื่นเลยแหละ
คักคักคัก
มันมันก็ชอบเราอยู่แล้วทีแรก
เออคือ คือยังไงคือจีบกันอยู่แล้วตอนแรกอ่ะ
เออทีนี้พ่อมันไม่ชอบ
โอ้
พ่อมันว่าเรามีเมีย
อ่าเมื่อยเนาะใจ
ได้ทื่นก่อนมูเลย วะวาบไปเลย
เออหอมแล้วได้ป่ะนี่
เป็นแสบเนาะ
ซอยแบบนี้ละกลางแทรกเนื้อมันมีมันบอก
บ่ค่อยมีหรอกลุง ลองเลย
ซิมซิมซิม
แล้วลูกทิ้งคือเห็นเก่งฟักละเอียดว่ะ
แสบบ่
แซ่บอยู่แต่ว่าจางหน่อยหนึ่ง
แสบอยู่แต่ว่าจางหน่อยหนึ่งเบาได้แต่ว่า
ชิมหมดหม้ออะไรเรียกตะเวนไปซื้อมาใหม่ว่านี่ชิมหมดแล้ว ห่วยเดี๋ยวไว้
เราหายเลยเนี่ย พอปลาร้ามันเบิดเลย
คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวกินลงมือกินข้าวที่นี่